สวัสดีค่ะ แอนค่ะ แอนนาเสืองามเอี่ยม Miss Universe Thailand ประจำปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ อันดับแรกก็มาจากก่อนประกวด Miss Universe Thailand นะคะ เรารู้อยู่แล้วว่าเวลาที่เข้ากองไปเนี่ยต้องแบบอ่ะมีความอึดนิดนึง แอนนาก็เลยเริ่มที่จะดูแลตัวเองในเรื่องของการออกกำลังกายอย่างจริงจังค่ะ รวมถึงอยากที่จะมั่นใจตัวเองไม่ว่าจะใส่ชุดอะไร ทั้งชุดว่ายน้ำ ทั้งชุดราตรีหรือชุดอื่นๆ เราก็เลยเริ่มดูแลจริงจังตั้งแต่ตอนนั้นค่ะ แอนนาว่าพอเรามีเทรนเนอร์อะค่ะ เราจะรู้ว่าท่าแต่ละท่าที่เล่นมันได้อะไรบ้าง แล้วมันก็จะตรงจุดมากขึ้น แอนนาเป็นคนหนึ่งที่เคยออกกำลังกายด้วยตัวเองมาก่อนนะคะ แบบดูตาม YouTube แล้วก็เหมือนพอออกเองอะมันกลายเป็นว่าสิ่งที่ได้มันผิดส่วนไปหมดเลย อย่างเช่น squat มันอาจจะต้องลงก้นใช่ไหม แต่แอนนาไปลงหน้าขาแทน มันทำให้สรีระของเราเปลี่ยนไป บุคลิกภาพของเราไม่ได้ดีมากขึ้นนะคะ แต่พอมีเทรนเนอร์เนี่ย บุคลิกภาพแอนนาดีขึ้นแบบอย่างเห็นได้ชัดเลย ไม่ว่าจะเป็นหลังที่มันตรงมากขึ้น หรือว่าขาที่มันมีความกระชับมากขึ้น มีสัดส่วนที่ดีมากขึ้นค่ะ
เอ่ออย่างที่น้องเคยบอกก่อนที่เราจะเริ่มออกกำลังกาย เราก็จะมีการพูดคุยกันนะคะ แล้วก็เช็ค posture ความแข็งแรงของตัวน้อง ก็หลักๆเลยเราก็จะปรับแก้ posture ให้น้อง สิ่งที่อุ้มต้องแก้ให้น้องอะค่ะ ก็เป็นการที่เพิ่มกล้ามเนื้อหน้าท้อง แล้วก็กล้ามเนื้อก้นให้น้องค่ะ แล้วก็ทำให้น้องแข็งแรงขึ้น
แฮปปี้มากค่ะ เพราะว่าแอนนาว่ามากกว่าการเป็นเทรนเนอร์ละกัน เวลาที่เราได้ train ด้วยกันมันเหมือนมีการที่ได้คุยกันตลอดเวลา เราสบายใจที่จะ train กับเขา มันเหนื่อยมันก็เหนื่อยนะคะ แต่ว่าเวลาได้คุยไปด้วย ได้แบบได้เล่นไปด้วย มันก็เลยลืมความเหนื่อยณตอน moment นั้นไปค่ะ มันกลายเป็นว่าพอเล่นเสร็จเพิ่งรู้ตัวว่า อุ๊ย เราก็เล่นไปหนักเหมือนกันนะ
ตอนแรกเราก็อยู่กันในฐานะผู้ฝึกสอนกับลูก train ใช่ไหมคะ แต่พอเราเจอกันไปเรื่อยๆอะค่ะ ก็เริ่มรู้สึกว่าเราก็เออเป็นแฟนคลับคนหนึ่ง <laughs> รู้สึกภูมิใจทุกครั้งที่เวลาเห็นน้องไปร่วมกิจกรรมหรือว่าไปออกงานไปขึ้นเวทีแบบนี้ค่ะ เหมือนเราก็มองว่าน้องเป็นผลงานของของเราอะค่ะ ก็รู้สึกดีใจที่บุคลิกของน้องหุ่นของน้องสวยขึ้น ใช่ อยากให้น้องไปประกวดอีกรอบค่ะ <laughs>
แอนนาชอบทุกท่าที่เป็น weight training เลย ชอบท่าที่เป็นแบบ squat หรือท่าที่มันต้องแบบ deadlift เรารู้สึกว่ามันได้ทุกส่วนเลย จริงๆก็ชอบทุกส่วนนะ ในเรื่องของ weight training ค่ะ ที่จริงการเป็นฟรีแลนซ์ที่แอนนาตอนนี้กำลังเป็นอยู่นะคะ มันไม่สามารถที่จะ fix ได้มากนักค่ะในเรื่องของเวลา แต่แอนนาเชื่อว่าเวลาที่เราให้สิ่งสำคัญกับอะไร เราจะมีเวลาให้มันเสมอ เพราะฉะนั้นเราต้องสร้างนิสัยของตัวเองก่อนว่าเราออกกำลังกายเพื่ออะไร เราต้องรู้ว่าเราออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่ดี เราอยากที่จะมั่นใจมากขึ้น พอเราสร้างความสำคัญกับสิ่งนั้นแล้วอะค่ะ แอนนาก็จะแบบพยายามหาเวลา มันจะต้องมีเวลาสักแค่ชั่วโมงเดียวต่อวันเอง หรือว่าอาจจะเป็น สาม ชั่วโมงต่อสัปดาห์ก็ได้ เยอะมากเลย แอนนาว่าน่าจะเป็นกล้ามหน้าท้องนะคะ present มา แล้วก็แบบพวกแบบก้นละกันค่ะแอนนาว่าบุคลิกภาพแอนนาก็เปลี่ยนไปด้วยค่ะ มันเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดมีหลายคนที่ทักมากแล้วเรารู้สึกว่าณตอนนี้เราไม่ได้กลัวหรือว่าไม่มั่นใจแล้วว่าเราจะใส่เสื้อผ้าแบบไหนก็คือไม่ว่าจะ fitting ชุดอะไรก็คือสบายใจมากขึ้น แล้วเรารู้สึกว่ามันเป็น choice สำหรับงานแอนนานะคะมันเป็น choice ให้ลูกค้าเนี่ยอาจจะเลือกเราได้เยอะมากขึ้น สามารถที่จะแบบอ่าฟรีสไตล์ในการใส่เสื้อผ้าได้เยอะมากขึ้นค่ะแอนนาอยากที่จะ weight training รักษาอันนี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็ลด fat ลงค่ะ คือสำหรับตัวแอนนาการ weight training เนี่ยมันเหมือนเป็นการที่กล้ามเนื้อมัดเล็กเนื้อให้มันแบบแข็งแรงมากขึ้น ซึ่งมีครั้งหนึ่งที่แอนนาไปต่างประเทศอะค่ะแล้วไม่ได้ train เลยสามอาทิตย์ แต่มันยังไม่หายไปไหนเลยแอนนาก็เลยอยากที่จะแบบเนี่ยถ้ามีเวลาก็ train ไปเรื่อยๆ เพราะเชื่อว่าถ้าวันหนึ่งเราแบบไม่สามารถ train ได้จริงๆ แบบไปต่างประเทศสักเดือนสองเดือนอย่างน้อยมันก็ยังอยู่กับเราเราก็ยังดูหุ่นดีดูสุขภาพดีต่อไปเรื่อยๆเจ้าหน้าที่แล้วก็เทรนเนอร์ทุกคนน่ารักมากๆเลยค่ะ เป็นกันเองมากรวมถึงที่นี่ก็คือไม่ว่าอยากจะเล่นอะไรมีอุปกรณ์ครบครันมากค่ะ บรรยากาศก็ดีมาก คือไม่ใช่แค่เทรนเนอร์นะคะแอนนารู้สึกว่า vibe ของที่นี่ค่ะ ทั้งคน train ทั้งผู้ train นะเขามีความเป็นกันเอง แล้วก็รู้สึกว่ามีจุดมุ่งหมายเดียวกันก็คือการอยากมีสุขภาพที่ดีและกัน มันก็เหมือนช่วยเสริมให้เราแบบไม่เหนื่อยเวลาออกกำลังกายค่ะ ดีมากเลยแหมนั่งอยู่ข้างๆ <laughs> ขอบคุณพี่อุ้มและการเทรนเนอร์ของแอนนานะคะ เพราะว่าคือพี่อุ้มเนี่ยคือโอ้โห train ตั้งแต่แอนนาแบบก่อนไปประกวด Miss Universe จนตอนนี้แม้ว่าหลังจบภารกิจไปแล้ว เขาก็ยังไม่หยุดที่จะเหมือนมีเป้าหมายที่จะทำให้แอนนาพัฒนาตัวเองในเรื่องของสุขภาพขึ้นเรื่อยๆค่ะ แล้วก็มีหลายครั้งที่อย่างเรื่องเวลาที่แอนนาบอก แต่ว่าเขาก็จะยืดหยุ่นมากๆ เหมือนว่าเขาเข้าใจในบทบาทของเรา แล้วก็ทุกครั้งที่มา train นะคะมันไม่ใช่แค่การใส่ใส่ให้เล่นท่านี้ท่านี้ท่านี้เท่านั้น มันเหมือนเป็นการคุยกันเอง มันเหมือนเป็นการแบบทำให้เราสบายใจที่จะ train กับเขาทำให้เราสบายใจที่จะทำท่านี้ ทุกอย่างมันทำให้เรามัน flow มากค่ะใน session หนึ่งก็ขอบคุณพี่อุ้มมากๆค่ะ
ก็รู้สึกตื่นเต้นมากค่ะ เพราะว่าปกติเราก็เคยเจอสาวๆ สวยๆ เป็นแบบเน็ตไอดอลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าไม่เคยเจอเลยก็คือนางงาม ก็ตื่นเต้นมากแล้วก็รู้สึก challenge ค่ะอยากทำให้เอ่อน้องอ่ะสวยที่สุด
เราอยากจะบอกว่าสิ่งที่ซื้อไม่ได้มันคือสุขภาพที่ดี เพราะฉะนั้นเราต้องเริ่มจากตัวเองก่อน แอนนารู้ค่ะว่าก้าวแรกมันยากเสมอ คือแอนนาก็เคยล้มเลิกมาหลายครั้งแล้วเหมือนกันนะคะ ก่อนที่จะมาจริงจังกับการออกกำลังกาย แต่ถ้ามันยากนั่นแสดงว่ามาถูกทางแล้วค่ะเชื่อแอนนาว่ามันจะยากไปสักเดือนสองเดือน แต่หลังจากนั้นมันจะกลายเป็นวินัย แค่เรามีความอดทน ทุกอย่างมันเป็นไปได้จริงๆ ก็ขอให้ทุกคนที่เริ่มออกกำลังกายเนี่ยสามารถที่จะสร้างวินัยสร้างความอดทน แล้วก็กลายเป็นคนที่มีสุขภาพที่ดีได้ในอนาคตนะคะ ค่ะก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ ใครที่กำลังมองหาสถานที่ออกกำลังกายแอนนาแนะนำที่นี่เลย WE Fitness นะคะ ก็คือตั้งแต่ประกวดจนถึงตอนนี้แอนนาก็คือเล่นที่นี่ที่เดียว เพราะว่าอย่างที่บอกไม่ว่าจะเป็นเทรนเนอร์ผู้เล่นหรือว่า staff หรือว่าทุกๆ คนเนี่ยมีความเป็นกันเอง แล้วก็ vibe ของที่นี่มันเป็นพลังบวกที่ทำให้เราแบบอยากออกกำลังกายอยากที่จะหุ่นดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ หรือว่ามีคำปรึกษาอะไรก็สามารถที่จะปรึกษาเทรนเนอร์ที่นี่ได้ทุกคนเลยค่ะ ก็อยากจะแนะนำที่นี่นะคะที่ WE Fitness ค่ะ